ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีช่วงบ่ายวันนี้นะครับนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายบัญชาการหาสินหัวหน้าประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและเอกชนเข้าร่วมในการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้แจ้งให้ทราบถึงแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติไปสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งให้คณะอนุกรรมการเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกรอบแนวทางการพัฒนาด้านการประชาสัมพันธ์และสื่อสารมวลชนของประเทศสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่โดยกรมประชาสัมพันธ์ได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานตามแนวทางการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติปี 66-67 ในมิติของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ให้สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศรวม 10 เรื่องอย่างครอบคลุมทั้งนี้ในปี 2567 กำหนดการประชุมคณะอนุกรรมการไว้ 2 ครั้งคือภายในเดือนธันวาคม 66 และเดือนกรกฎาคม 2567
ภาพชีวิตอย่างทุกช่วงวัยนะครับ
ชาติในแต่ละปีเขาจะมีการกำหนดประเด็นมาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ เมื่อได้รับมาแล้วเราก็ทำหนังสือเรียนทางหัวหน้าส่วนราชการของโครงการด้วยกันค่ะ ปีนี้หน่วยงานที่ส่งอาจจะมีจำนวนน้อยนิดนึงทำไม่ทันสองก็คือแบบด้วยความที่